ประโยคญี่ปุ่นแบบว่าลัดๆนะคะ ประหยัดเวลานะ แบบพูดสั้นๆ ลัดๆ ฉบับประหยัดเวลานะ วันนี้เราก็จะมาฝึกพูดในกรณีที่เราต้องการจะบอกว่ากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ระหว่างกำลังทำอะไรอยู่นะ วิธีการนะคะ ปกติเวลาที่เราบอกว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ เราจะผันคำกริยาให้เป็นรูป て แล้วก็ตามด้วย います ใช่ไหม ています อย่างเช่นนะคะ เราบอกว่ากำลังประชุมอยู่นะคะ 会議をしています会議をしています ทีนี้ถ้าเราต้องการจะพูดแบบสั้นๆ ประหยัดเวลานะคะ เราก็สามารถที่จะตัด します ออกได้เลย ตัด します ออกได้เลย แล้วก็เติม 中 นะคะ 中 เข้าไปข้างหลัง 会議中会議中 แปลว่ากำลังประชุมอยู่นะ อยู่ในช่วงระหว่างกำลังประชุมอยู่ จาก 会議をしています นะคะ ก็พูดสั้นๆได้ว่า 会議中会議中 หรือคำว่ากำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะ คุยโทรศัพท์อยู่ 電話をしています電話しています นะคะ เราก็ผันไปเป็น 電話中電話中 หรือกรณีที่อยู่ในช่วงระหว่างทานข้าวอยู่ รับประทานอาหารอยู่ จาก 食事しています食事しています ที่แปลว่ากำลังรับประทานอาหารอยู่ ก็สั้นๆได้ว่า 食事中食事中 นะคะ คือกำลังรับประทานอาหารอยู่ หรือใครที่แบบอยู่ในช่วงของการไดเอท ไดเอทอยู่นะ ช่วงนี้แบบว่าไดเอทอยู่นะคะ จาก ダイエットしていますダイエットしています นะคะ ก็เป็น ダイエット中ダイエット中 นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงของการไดเอทนั่นเอง ダイエット中ダイエット中 นะคะ คืออยู่ในช่วงระหว่างของการไดเอทนะ คือตอนนี้ช่วงนี้อยู่ระหว่างไดเอทอยู่ ใครกำลังอยู่ในช่วงของการไดเอทอยู่บ้างนะ สมมุติว่าตอนนี้มีเค้กอยู่ตรงหน้านะ บอกว่าเค้กน่ากินมากนะ เราก็คุยกับเพื่อนว่า このケーキ美味しそう เพื่อนก็บอกกลับมาว่าแกไดเอทอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ダイエット中じゃないダイエット中じゃない ตอนช่วงนี้แกไดเอทอยู่ไม่ใช่เหรอ ใครที่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นมาบ้างแล้วนะ แต่ว่าเวลาจะพูดเนี่ยยังตะกุกตะกักนะคะ อาจจะสับสนในเรื่องของการเรียงประโยค หรือว่าบางคนอ่ะอาจจะผันกริยาไม่คล่อง ก็เลยแบบว่าพูดตะกุกตะกักแล้วก็ไม่มั่นใจนะคะ ใครที่มีปัญหาตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาฝึกด้วยกันได้นะ ในคอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวนะ โดยในคอร์สนี้เนี่ยก็จะเน้นแบบว่าเจาะนะคะ เจาะแบบว่าเน้นนำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์นะ ก็จะมีสถานการณ์มาให้ แล้วก็มีให้ฝึกสนทนานะ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้นะ คอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวนะคะ จากปกติราคาอยู่ที่ 4,500 นะคะ แต่ว่าพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะแจกโปรให้โปรไปเลยเนาะ จาก 4,500 เหลือเพียง 3888 เท่านั้น 3888 เท่านั้น จากราคาเต็ม 4,500 ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะแชร์รายละเอียดของคอร์สไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้ทางอินบ็อกซ์ วันนี้ก็แวะเอาภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ じゃあね บ๊ายบาย。